สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเรากลับมาเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky เดียวตกใจหมดเราก็กลับมาเปิด Lucky Block เช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับแล้วกลับมาพี่บอยแค่คุยเช่นเคยนะผมแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block ที่มีชื่อว่า Lucky Block Judo กันนั่นเองนะครับผม
Judo
ว่าแล้วไม่ต้องเล่นมุกนี้ ก็จริงๆกันที่ผมไม่ค่อยเปิด Lucky Block นี้เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบหน้าตา Lucky Block มันนะครับมันไม่สวยอะผมไม่ชอบอะ
สวยผมไม่สวยทำไม
สวย ไม่สวยมันสวยตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งมันไม่สวยผมไม่ชอบอ่ะมันแปลกๆอ่ะมันสีมันจางๆอ่ะเออจ้างมาเถอะ
สวย สวย
แล้ววันนี้
สวย
เออสวยก็สวยแล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับเอ่อดินนะครับดินนี้มีชื่อว่าดินอะไรอ่ะฟอสโซเหรอไหนบอยอ่านดิเนี่ยดินอะไรบอย
พอสลูเอล
ฟอสโซเป็นดินทั่วไปของป่าต้นสนหรือเหนือต้นสนก็คือไอ้ป่าไอ้ไม้ดำๆที่มันเป็นดินอย่างเงี้ยเยอะๆนะครับแต่ผมหาไม่เจอก็เลยเออไม่ต้องเปิดแล้วกันเปิดในนี่ธรรมดาแหละ
พอส อะไรเรื่องมากจังวะ
เอาก็หาไม่เจอเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับแล้วก็ไปเปิด Lucky Block Judo กันดีกว่ามา ซึ่งบอกเลยว่า Lucky Block นี้ก็ของ
ไม่
โอ พี เหมือนกันนะมาไม่ได้เปิด
ไป let's go
นานละ เดี๋ยวกล่องนู้นคนละกล่องมาหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สามเออมาต่อไปโอ้โห ได้บ่อน้ำมานี่คืออะไรอ่ะ
แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
อ้าวที่เสี่ยงโชคนี่แล้วไม่ drop แล้วไม่มีอะไรอ่ะเอ้าอะไรวะ
โชคที่หน้า
มันมีปุ่มข้างล่าง
ไม่ใช่
texture plate อ่ะเถียงเก่ง
ไม่ไม่ได้ก็กูลองไปเหยียบแล้วมันไม่ได้อ่ะ
ก็มัน bug หรือเปล่าล่ะน่าจะ bug มั้ง
ไม่รู้ไม่รู้
เอ้ยอะไรล่ะฮะเอ้ยอะไรอ่ะคิง มันเป็นแร่นี่หว่า อ้าวทุกคนเชื่อวะใส่ไม่ได้อ่ะอ้าวเอามาทำไมเนี่ย
คิงรวย คิงรวย
อะไรมันเป็นปีกอ่ะไม่ใช่มันคือแร่เหรอ
คิงรวย เฮ้ยได้ได้นี่มาแล้วมันเฟืองมาคืออะไรวะ
มันคือแร่ไม่ใช่เหรอเนี่ยอ้าวขุดไม่ได้
คุณได้แร่ที่หน้า
<laughs> มาต่อไปอันนี้ก่ออะไรอ่ะ
หมดแล้วนะหมดเฮ้ยเฮ้ยกูได้คิงรวยแล้ว
วู้ ก่อนี้เพิ่มอย่างเยอะเลยอ่ะไหนคิงอะไรได้เหมือนเราเหรอ
ฆ่ากูไม่ได้ละ
ทำไม อ้าวอะไรอ่ะเร็วจัง นี่คืออะไรอ่ะ ฮะมันคือแร่เหรอ
แต่จริงถ้าถ้าถ้ามีของเลยอะตีนะกูกลัวมันรักว่ะ
อุ้ย จะตีอ่ะทำไมอ่ะก็จะใส่ดิ อุ้ยมัน
ไม่มันไม่มันกูไม่ได้ใส่เลยมันเป็นไอ้นี่บัฟ
อ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยใส่แล้วก็ได้อยู่นะมันคือไม้อะไรวะ
เฮ้ย มีทองมีทองเต็มไปหมดเลยวะ
ไม้ยาวดาวโอ้ยมีทองด้วย
ก็คือ ก็คือก็ก็รวยอ่ะ ก็รวยอ่ะครับอุ้ย
โอ้ยอ้าวระเบิดวายวายวาย
ก็ก็ ก็ไม่ตายก็ไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเถอะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะได้เหมือนกันเฮ้ยได้เหมือนกันวะอ้าวแล้วทำไมได้เหมือนกันแล้วตายอ่ะอ้าวบล็อกทองก็เหมือนกันเนี่ยคืออะไรอ่ะเฮ้ย
อ้าวทำไมมึงตายวะ
นั่นแหละเอองงเลย
อ๋อกูเข้าใจแล้วมันอ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
อะไรวะ
โอเคโอเค
อะไรของมันวะ อะไรฮะเอ้ยเอ้ยฆ่าไม่ได้อ่ะโอ้
อะไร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 
ย Damage ยี่สิบสองเอง
คุณจะมา คุณจะมาแกล้งผมมันก็ไม่ใช่
เสียงโชคปึ๊บบล็อกทองไม่ต้องเอามาก็ได้
<laughs> กูเรียกกูกูใส่ให้อะไรเนี่ย
อ่ะ งั้นบวกเลยมาหกกล่องนี่กล่องบวกนะเสียงโชค โอ้โหแล้วจะเอาไปล่องมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสร้างที่ให้
อันนี้หมวกขาวโอ้ใส่แล้วกดเนี่ยไอ้กอดทองโคตรเยอะ ผมบอกเลยบอยตีผมไม่เข้าแล้ว ก็ไม่เข้าอ่ะนะโทษทีแต่เข้าหมวกว่ะแต่ว่าหมวกคือแบบไอ้นั่นน่ะความทนมันประมาณสามหมื่นอ่ะโอเคโอ้โหกล่องบวกได้ปลามา
เอาจริงกูยืนเฉยๆมึงฆ่ามึงฆ่ากู
อันนี้เป็นดาบเพชร damage สิบถ้าเราถือแล้วก็ขุดเร็วแล้วก็ตีไกลแน่นอนว่าตอนสู้เราต้องให้ถอดออกแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงอ้าวนี่คืออะไรอ่ะ
อะไร กูยอมกูถอดออกอยู่แล้วอันนี้มันอันนี้มันไม่ได้บวกอะไรอยู่แล้ว
อันนี้มันคืออะไรวะ มันถือแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับ โอ้ย
เฮ้ยคุณอย่าไปเก็บของผมดิ
เอาไปสร้อยกากากอ่ะที่
กูยังลงไปไม่ได้เลย
<laughs> อันนี้ว่างเปล่าว้ายระเบิดไม่เก็บสร้อยไปดูเลยนะไม่เก็บสร้อยไปดูเลยนะไปแล้ว
ไอ้ ไอ้
<laughs> ทองไม่หายนะประเด็นเสียงโชคโอ้
โอ้ยกระตุก
ย fucking จะตายอีกแล้วไอ้ไอ้ดาวเมดเอ้ย โอ้ยหูกูจะแตก
กูชินแล้วกูชินแล้ว
เหรอ โอเคมาไหนๆก็ได้ Nether Star ไปแล้วหกอันผมบวกไปเลยหกกล่องนะครับกล่องร้อยบวกมา มากล่องร้อยบวกชุดเกราะเพชรฮะ เดี๋ยวชุดเกราะเพชรกากจัง
เฮ้ยกูบินได้แล้ว
beacon มีได้เหรอไหนอยู่ไหนอะ
ว้าว
โอ้โหแต่ว่าคอมันน่ารำคาญมากนะจริงมาต่อไปโอ๊ยอะไรอ่ะอ๋อ โอ๊ยฟ้าผ่า มีกล่อง
กูทางปากกัวทางปากกัวมาแล้วที
อ๋อมีของเออสร้างเพื่อ กูได้ของแล้วเว้ยมันเป็นแร่คิงอ่ะทุกคนอันเนี้ยแต่ว่าเรายังไม่เรามีแค่สองอันเองอะ ถ้ามีสองอันก็หมายความว่าเราอาจจะ craft ของได้หรือเปล่า craft ดาบ craft ดาบไม่ได้อะว่าแล้วโอ้โหจบแล้วโอเคงั้นเรามาลอง
นี่จะเปิด
craft แร่ ultimate Judo ดีกว่า
เอานะกูเมื่อกี้กูเปิดได้แล้วว่ามีฟ้าผ่าออกมาแต่กูไม่รู้มันได้เลย
เอาเดี๋ยว craft ผิดโอเค
โอ้รำคาญแรกจริง
แล้วก็ดาบเอาดาบไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี stick ของมันวะอันนี้ก็ไม่ได้ เอา craft ดาบไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้โหโอเค
ว้าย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 
ไว้อะไรล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองใส่ชุดเกราะ Judo นี้กันดีกว่า จัดไปปึ๊บโอ้โห ว่าไงจ้าว่าไงจ้าดูด้วยดูด้วยความรักที่เรามีให้เธอเธอมีให้เราบ้างหรือเปล่าฮะเรามองไม่เห็น
ก็ฆ่า ก็ฆ่ากูไม่ได้อยู่ดี
โอ้ยมองไม่เห็น ความรักที่มีให้บอยเยอะเกินไป
เว้ยจะติดบัฟ
<laughs> อันนี้ไข่มังกร
ถอดชุดออกรองเท้าอ่ะ
ฮะทำไม
มันเดมันซาปุ่ม
อันนี้ยิงไม่ออกอ่ะปืนยิงไม่ออกบาซูก้ายิงไม่ออกมันติดอะไรเนี่ย
แล้วของที่จัดไว้ห้างหมดเลย
ต่อไป อันนี้คือโอ้โอเคบัฟดี
เราจะบอกว่าเราก็มีชุดเหมือนนายวะ
เหรอ
อืมเราก็มีแร่ Judo เหมือนกัน
เอ้ยมันมีทุกอย่างที่เรามีเลยอ่ะเอ้ยได้กางเกงมาโอ้ดีใจว่าได้กูมีแล้ว
และ Judo มันค่ะ Judo มันขาผ่าไม่ได้นะ
ใช่มันคราฟดาบไม่ได้เอ้ยได้ดาบมาว่ะ อันนี้ damage หกสามของบอย damage เท่าไหร่อ่ะ
นั่นเป็นร้อย
เอ้ยของสลับไอ้ยของสลับอย่าใส่ กางเกงมาทำให้ของสลับอ่ะโอ้โห
เออแค่นี้แค่นี้ก็ไม่รู้ได้ไงวะ damage กูมากสุดสองร้อยว่ะ
เฮ้ย สองร้อยอ๋อโอเคนึกว่าเป็นแสนเป็นล้าน
เฮ้ยทำไมอยากให้เป็นขนาดนั้นเดี๋ยวเราทำให้ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่อะไรอ่ะอันนี้เป็นแร่แร่อะไรอ่ะ
Nether Nether Star แบบเมนช้าเหรอดิ
ฮะเอาแล้วนี่มันคืออะไรอ่ะมันคือ ingot มันคือแร่เดี๋ยวนะถ้ามันคือแร่
เฮ้ยน้องแมว
อ๋อแร่ขาวนี้ อ๋อนี่ไงเรามีแล้ว
โอ้น้องแมวตายน้องแมวตายทีบ๊ายบาย
มันก็แต่ผมเอา Judo ดีกว่าโอ้ยแมว วางเปล่า ผมอยากได้ดาบที่มัน damage เยอะกว่านี้อันนี้ lucky potion ก็เออก็ได้อยู่นะก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นน่ะ
ทำไมตอนได้ดาบเดียวดีว่าอยากฆ่ากูก็รู้นี่ว่าฆ่าไม่ได้จะมันอยากฆ่า
ใช่ อย่างน้อยก็ damage เยอะไว้ก่อน
แล้วฆ่าได้ไหม
อันนี้เป็นรองเท้าแบบหายโอ้โห
แล้วฆ่าเราได้ไหม
เออเดี๋ยวรู้นะโอ้ย
แล้วฆ่าแล้วฆ่าได้ไหม
โอ้ยผี ช่วยด้วยช่วยด้วย อุ้ยมันลอยด้วยโอ้ยมันโหดมากก่อจะแตกอ้าไม่เป็นไรยังมีก่อ
มาช่วย
Judo
จะแทงให้เดี๋ยวแทงให้มา
โอ้ยมันไม่น่าตายว่ะ
โอ้
โอ้ยไปอยู่แล้วโชคดีนะโอเคงั้นเดี๋ยวปิดแล้วโอ้โหมันโหดมากเลยอะ
เห็นโหดเลย
อันนี้อะไรอะอันนี้เป็นอะไรเลเวลสองปะ
กูได้เหรียญแชมป์มาวะ
เอ่อมันคือว่าทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันอะมา
อืมอะไรวะ
ต่อไป Apple Torn Chart อันนี้เป็นรองเท้าขาว ใส่แล้วก็ กระโดดสูงอ่ะใส่เล่นแล้วกัน เฮ้ย Apple Judo ผมว่า Apple นี้ไม่ต้อง โอ พี แน่เลย ใส่แล้วแบบสุดยอด
ก็โอพี ว่าโอพีแหละแต่ฆ่ากูไม่ได้ดิ
ก็ถอดแรกไงให้ถอดแล้วไม่ต้องห่วง
ไม่ถอดกูไม่ถอดมึงมีสิทธิ์อะไรมาถอด
ไม่ยากโอ้โหจบแล้วแล้วเราจะฆ่าตายไหม
มึง มึงกู
อันนี้เป็น Judo เจ็ดร้อยแปดสิบ
กูแบบแล้วก็
Attack Damage ตอนนี้ได้ damage มาก็เท่านั้นน่ะแต่ผมคิดว่าถ้าเราใส่ชุดเกราะ Judo ครบเซตน่าจะเป็นอมตะทั้งคู่เลยอ้าย เอาตาย
ไม่ตายไม่ตายกูไม่ตาย
คืออะไรถังแก๊สโอ้ยโอเค อ่ะเอาไป
เอาเลยเอาเลยปาเลย
ไม่ปาแล้วถังแก๊ส
อ๋อของกูไม่ไม่เหรอกูไม่กูจำไม่ได้ว่ากูเปิดได้ด้วย
ถังแก๊สของมึงไง
อ้าวของกูเหรอ
งงอะไรเออ
ก็เพิ่งรู้ว่า
ผมผมไม่ได้เปิดได้บ่อน้ำเลยของมึงเนี่ย <laughs> มึงเป็นคนเสี่ยงบ่อน้ำแล้วมึงลืมเลยของมึงเนี่ย
อ้าวเหรอ ของกูเหรอกูไม่รู้
เออ
เหรอวะ
อันนี้บางปากแล้วอ๋อมันต้องคิดเรื่องอะไรแน่เลยถึงมันไม่รู้เนี่ยทุกคนเชื่อผมปะ อ้าว
ตาย
นัดเดียวตายโอ้โหกูตีตั้งหลายรอบไม่ตาย อันนี้กางเกงมีแล้ว เออแต่ว่ามัน unbreakable ด้วยนะอ๋ออุ้ยนี่นี่จะโชว์แบบไหนวะโยนลงไป
นี่เสียงมังกรยินเสียงมังกรตายสองรอบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโยนไม่เข้าเข้าไปสิอ๋อโยนไม่เข้า โอเคเอาลงแล้วก็ไม่มีของ
โอ้ย
คืออะไรวะเนี่ยมาทำไมเนี่ย
มาทำไมล่ะไอ้บ้านนาโนน้อง
อันนี้เป็นสร้อย สร้อยอ๋อคลิกขวาแล้วบินได้นะครับสร้อยเอาไปบินอ๋อคลิกแล้วบินได้โอเคเข้าใจละ
บินไม่ได้หรอก
บินได้
ถึงบินไปอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้นะครับมันคืออะไรทิ้งไปแล้วกันมาเสี่ยงโชค
นายก็ โอ้ ยไม่ได้เลยดีๆไม่ได้อะไรดีๆเลยนะ
ถังแก๊ส โอ้โหถังแก๊สจริงๆ
รุ่ม
มาสิบเก้าก่อนทุกคน Judo เพิ่มไม่เอา
สิบหกว่ะ เราอุ้ยไม่ตายอ่ะอุ้ยอยากตายยังเลยอ่ะอยากตายมากเลยอ่ะ
อุ้ยที่เสี่ยงโชค คือที่เสี่ยงโชคแบบไหนคือมันแบบมันเวลาไปเหยียบแล้วคือมันไม่มีอะไรเลยเหมือนมันบั๊กอะหรือเขาทำมันเล่นวะ มาหลอกอะ
อยากตายยังอยากตายยังที
เฮ้ยบอยโอ้ยอยากตายเหมือนกันว่ะอืมไหนบอยโอ้ไหนบอยตีดิไหนอะตีดิ
ไม่มาได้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 เหมือนกันแล้วเหรอ
ไหนตีดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรหรออะไรหรอ
ไป
ตอนตอนซื้อไม่ต้องถอดนะไอ้ของสลับไอ้เราจะใส่ทำไมล่ะของสลับ
ไอ้มึงจัดของใหม่
<laughs>
เอาดิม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 าดิ
อย่าใส่พอถอดถอด
มึงถอดก่อนมึงถอดก่อนมึงถอดก่อน
โอ้ย มันก็ใส่ของไปผสมหน้า
ไม่เป็นไรกูเป็นคนที่ส่งมกมกจากเป็ดอยู่แล้วกูยังไงก็ได้
วายวาย อะไรอ่ะโอ้แร่หายตัวแร่มันกาดนะครับทุกคน
เอาจริงถึงได้ไอไอแบบไอเกินใหม่กูว่ามันก็เสมออยู่ดีเพราะว่า Apple กูว่ามันก็ โอ พี อ่ะ
เหรอแต่กูไม่มีแอปเปิลไงอ๋อ
ไม่มีก็แย่นะมึงบอกเปิดได้
แอปเปิล enchant ธรรมดาสีทองเฮ้ย
มึงบอกได้ Apple Judo
อ๋ออ๋อเออเออนี่ไงได้แล้วเออเห็นอะไรละลืมลืม
อะไรวะ
จำดีจังแต่เรื่องตัวเองไม่เคยจำเรื่องคนอื่นนี่จำดีดี
ชอแหล เรื่องของกู
<laughs> อันนี้แร่ Judo ไปเอานะครับปีแล้วแล้วก็เค้ก Judo โอ้กินแล้วก็เพิ่มนิดนิดนึงอันนี้ก็เป็น lucky potion
แกหมดแกหมดแล้วนะหมดแล้ว
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปแจกของแล้วก็เริ่มเสร็จแล้วก็สู้กับบอสอะไรนะอะไรโฟเออไม่ใช่บอสดิน
Judo โฟ
ฟอสโซกันเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วพอสู้กับบอสอ่าอะไรกันนะดินกันแล้วนะครับก็ก่อนที่จะไปสู้กันนะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ลองสอนโปรโมชั่นโปรโมชั่นเดี๋ยวเนาะโอเคมาแล้วก็มาเริ่มกิน
โฟ โฟตอน
buff กันดีกว่านะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมก็จะกินเป็นอะไรดีล่ะเออกินกินไปเถอะเอาเป็นว่านะเอาถือว่าถึงเราสู้กันไปก็เสมอกันอยู่ดีนะครับมา เดี๋ยวผมเริ่มกินแล้ว lucky potion ก่อน แล้วก็ยานี้ปึ๊บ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 โอเค
กูโดนมาไปแล้วเอาโปเลยละกัน
อ้าวโอเคงั้นบวกเลยอ้าว เฮ้ยโอ้โหตายเร็วจังบอสมันปาดินมาเดี๋ยวใจเย็นสิโอ้โหบอสตายเร็วเกินมันไม่สะใจอ่ะเดี๋ยวก่อนเราต้องเสกเยอะนะครับทุกคนมาจัดไปรอบนี้จะไหวไหม
โอราโอรา
ยังไงครับโอ้โห ซุปเปอร์ดีเลยจังหวะนี้โอ้โห
โอ้
โอ้ยโอ้ยคอมแหลกเลยกูอยู่แล้วกูไปแล้ว อ้า
มึงเอาแถบมาโยนทำไม
โอ้ยโอ้ ทุกคนครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคนกูไม่อยู่แล้วครับทุกคนกูรู้แค่นี้แล้ว ไหนอะสู้ไม่ได้อะทำไมขากันเหรอ
เสกมาทำเพื่อเลยแยะ
โอ้โห บอยขาเหรอ
ก็เหมือนก็ไม่ค้างนี่ก็ก็ลื่นอยู่
โอ้โห โอ้โหดินโคตรเยอะเลย
ต้นไม้ดินวะ มึงเห็นต้นไม้ดินไหม
เออเห็นเห็น โอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเคลียร์ก่อนโอเคมาหายแหลกแล้วมาต่อไปเป็นศึกของพวกเรามาดิมาดิเดี๋ยวผมกินแอปเปิลก่อนมา โอเคเรียบร้อยมาพอแล้วสู้กันเลยมา
เอาตีตีเลย
ปั๊บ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  ยา
ตีเสร็จบอกนะกูไปนอนรอ
ถอดชุดก่อนเลยถอดเลยอ้ายถอดแล้วล่วงโอ้ อ้าว
อ่ะขอขอละ
กูมีอะไรบอก
หืม
ตัวกูติดบั๊กแล้วอ่ะ
กูกูไม่ตีมึงด้วยนะ
กูตกเหวตายแล้วหน้าจอบั๊กเลยอ่ะโอ้
มึงติดบัตร เอาสรุปกูเป็นฝ่ายชนะจริงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนลงมาลงมา ย่าอ้า โอเคครับทุกคนก็สำหรับคืนนี้ก็ถือว่าเราเสมอกันนะเพราะว่าตัวผมบั๊กไปแล้วแล้วก็อย่างหนึ่งคือเราเป็นอมตะกันนะครับ
ไม่ไม่เสมอนายนายตายนายตายไปแล้วนายจะมาหาว่านาย
ไม่ตายโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราส่วนผมไปเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย